สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับณิชากรนะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ มันจะมีคนมาออกมาพูดแล้วก็แสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยว่าเราจะเลือกตั้งแบบ ครั้งปัจจุบันเนี่ยเรามีพื้นฐานมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่เราต้องระวังก็คือ1นะคะ เราควรจะรู้ว่า1การเลือกตั้งครั้งนี้เราเลือกตั้งเลือกตัวแทนมาบริหารประเทศนะคะ ไม่ได้เลือกใครมา เขาเรียกว่าต่อสู้กันนะคะ ระหว่างฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา นั่นมันเป็นเขาเรียกว่า ความ บาดหมางส่วนตัวนะคะ ที่เป็นเรื่องของธุรกิจการเมืองอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคนเราอะค่ะ เราคือประชาชน เราต้องเลือกคนที่มาทำประโยชน์ให้กับเรานะคะ ไม่ใช่ให้เราเป็นเครื่องมือให้เขาไปแก้แค้น หรือว่าเป็น ให้เขาเหยียบเราขึ้นไปนะคะ ใช้สิทธิ์เสียงของเราเนี่ยเพื่อไปทำผลประโยชน์ให้กับครอบครัวของเขา หรือว่าพาพ่อของใครกลับบ้านนะคะ นั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการเลือกตั้งครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือ เราจะต้องเลือกคนที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น เพราะทุกคนมีสิทธิ์นะคะ ทุกคนมีพ่อ แล้วถ้าพ่อของใครโกงทุจริตก็ต้องมารับโทษนะคะ ไม่ใช่ใช้การเมืองเป็นเครื่องมือ อย่าเป็นเครื่องมือของคนที่จะมีวาทกรรมสวยหรูนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าคนนั้นเขาพูด เรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริงนะคะ คุณพิจารณาได้เลยนะคะ นี่ให้หลักการหนึ่ง บางคนนะคะ ทนายบางคนนะคะ โกหกเก่งขนาดว่าสบตาก็ยังโกหกได้นะคะ หรือว่าคนบางคนนะคะ เขา ไม่ เขามีความเชื่อว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกนะคะ หลายนักการเมืองนะคะ ที่นี้เห็นก็หลายๆคนถ้าเราจะมองดูประวัติผลการทำงานเนี่ยมันมีปัญหา คือมีเรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน มีเป็นที่กล่าวหาหรือว่าเป็น คนที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา แต่ว่ากลับมาหาเสียงนะคะ ขึ้นเวทีแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนดีอย่างนี้นะคะ อันนี้คุณคิดว่าใครคือตัวจริงใครคือตัวปลอม หรือว่าพฤติกรรมของเขาด้านหลังฉากเป็นอีกอย่างหนึ่งต่อหน้าเป็นอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกคนดีคนที่ทำงานนะคะ คนที่เราทำงานได้เงินมา100บาทเนี่ย ถ้าเป็นคนดีเขาก็จะเอาไปหาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าคนไม่ดีก็จะมาบอกว่าฉันเอาบริหารให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูจากผลของการกระทำ เช่นนี้เกิดที่สุพรรณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะดูได้เลยว่านักการเมืองที่มีชื่อ แม้ตัวตายไปแล้วชื่อยังอยู่นะคะ ถนนสุพรรณนะคะ นี่คือผลงาน นี่คือสิ่งที่การันตี นี่คือสิ่งที่คนปฏิเสธไม่ได้ ใครบ้างในนักการเมืองตอนนี้นะคะ ที่อย่างน้อยที่สุดนะเขากินเขาไม่ตรง แต่ใครที่ทำผลประโยชน์ให้ประเทศมากที่สุด ให้ดูจากผลงานที่ผ่านมาของเขานะคะ